เชิญที่วิกสยามเชิญเข้ามาตามเรื่องราวของไทย ปัจจุบันจะก้าวไปไหน ลองมองกลับไปเมื่อการก่อนมา สารพันทั่วทิศเป็นเรื่องให้คิดชีวิตทั่วไทย
สวัสดีครับเปิดวิกมาสองสัปดาห์แล้วนะครับ วิกสยามของเราแหมผมไปเจอหลายท่านก็ถามไถ่มาว่าคุณแอฟเอาเรื่องมาจากไหนไปค้นภาพมาจากตรงไหนยังไง ก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้เลยนะครับ เราได้มาจากหลายที่ครับ หอสมุดแห่งชาตินะครับ หอจดหมายเหตุหรือหอภาพยนตร์แห่งชาติ รวมทั้งห้องสมุดต่างๆ หรือในอินเทอร์เน็ต และการบอกเล่าของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายโอ้โหเยอะแยะเลยต้องขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เหมือนวันนี้ครับคุณลุงสามารถครับก็บอกว่ามีเรื่องราวรวมทั้งภาพของการฉายหนังกลางแปลงครับเอามาให้เราเราก็เลยมานำเสนอลองมาชมกันเลยครับ
คุณลุงสามารถที่พูดถึงคนนี้เป็นนักฉายหนังขายยาค่ะ ตระเวนฉายมาแล้วทั่วภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นพื้นราบหรือภูเขา เรียกได้ว่าผ่านการฉายหนังมาทุกสนาม
หนังขายยาสมัยก่อนที่มีสมัยก่อนใช้รถจิ๊บเข้าไปตามป่าตามเขาตามดอยตามหมู่บ้าน หนังขายยานี่ส่วนมากถ้าไปฉายตามหมู่บ้านตามบ้านนอกเนี่ยรถขายยาจะมีกันเยอะ ถ้าพูดถึงจังหวัดต่างๆก็ไม่เกินสิบคันยี่สิบคัน และการฉายหนังขายยาสมัยก่อนนั้นมีเครื่องฉายรถจิ๊บมีลำโพงฮอนติดอยู่ข้างบน บนหลังคาเรามีอยู่สี่ตัว
อุปกรณ์ที่ฉายไม่กี่อย่าง แต่สร้างความสุขให้กับคนที่อยู่ห่างไกล และรอคอยความบันเทิงได้ ลุงสามารถเล่าเพิ่มเติมนะคะว่า ทุกครั้งที่เดินทางไปฉายหนัง ต้องนอนค้างที่หมู่บ้านนั้นๆ สถานที่นอนก็คือวัดนั่นเองค่ะ ส่วนหนังที่เลือกไปนั้นลุงบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ถูกใจชาวบ้าน แต่ที่ชอบมากเป็นพิเศษต้องเป็นหนังที่เกี่ยวกับความรัก โดยฉายหนังต้องมีพักครึ่งเพื่อขายยาด้วยนะคะ แต่ชาวบ้านก็ไม่ถอยแหมก็น่าถูกใจหรอกนะคะ เพราะว่าลีลาเชิญชวนมาดูหนังของลุงธรรมดาซะที่ไหน
สวัสดีพี่น้องไปดูหนังนะจูงมือลูกจูงมือหลานประสานมือเมียเขาคอเคลียร์ก็ไปดูหนัง เออหนังกลางแปลงหนังขายยาคืนนี้ไปหาความบันเทิงกัน
We have just received the reply.
และนี่ก็คือลุงสามารถสุดเนตร นักฉายหนังขายยา ผู้นำความสุขสู่ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญค่ะ
โอ้โหเพิ่งรู้ที่มาของหนังขายยานะครับที่เป็นหนังกลางแปลงวันนี้นี่เองครับต้องขอบคุณคุณลุงสามารถด้วยครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่มีภาพหรือเรื่องราวที่น่าสนใจรวมทั้งถ้าถ่ายเป็นวิดีโอก็ส่งมาให้เราได้นะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจะได้มานำเสนอผ่านวิกของเรานะครับโรงหนังของเราฉายเรื่องดีๆของประเทศไทยครับ